มาพร้อมพร้อมพร้อม
เริ่มต้นครับวันที่หนึ่งเอ้ยวันที่ศูนย์วิ่งไม่ได้ขอโทษ
เราต้องทำยังไงบ้างคะ
อ่าเริ่มต้นครับมันจะมีวงกลมๆหาก้อนหินก่อนเลย
อืม ไม่เป็นไรน้องปื้มอยู่เฉยๆเดี๋ยวพี่ประเคนของให้อันนี้
หยิบก้อนหิน <laughs>
<laughs>
เสร็จแล้วก็จับก้อนหินมาวางไว้ในช่องช่องด้านล่างแล้ว
ต้องกด กดกดยังไงอะคะ
ไอ้ทำไมให้ไอ้ฟูปื้มโดนตีโดนตีฟูวิ่งหาก้อนหินกันวิ่งหาก้อนหินกันวิ่งหาก้อนหินเออ
อะไร <laughs> โอลีชิต ผมเองพี่สวยปื้มสวยพี่คิวจัดการ
เออ เออ
ผมเองพี่
เออ
เออเฮ้ยพี่ตรงนี้ทำเลดีว่ะมีทองด้วย
เออ มีมีมีเนื้อด้วยมีเนื้อด้วย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวฟูเขาจะหาหาเตาให้ฟูเขาเป็นคนพ่อบ้าน เออ
ใช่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 ผมเป็นทุกอย่างแล้ว ยกเว้นเป็นคนในใจของปื้มอ่ะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว อืม
อืมเฮ้ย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 
อันนี้ก็หยอก อันนี้ก็หยอกจัง หยอกพี่บ้างดิ
พี่เป็นคนในใจสมทุยผมเสมอ
ไอ้ตรงข้ามมัน
พี่นายคิว มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเทียงมาแล้ว
น้องปื้ม เออสวยสวย
ระวังระวังตีตีตีเข้าไป
สวย
มันจะโหดขึ้นเรื่อยๆนะ
ไม่เป็นไรปื้มพี่ดูแลเราเองไม่ต้องห่วง
เออเนี่ยแล้วจะบอกว่าฟูไม่ดูแลพี่ก็ไม่ใช่นะตามที่แล้วพี่ก็เป็นภาระให้ฟูอยู่ <laughs> ตี
สบายสบายพี่โอ๊ย
ตีเข้าไป ตีเข้าไป
สวยสวย
ตีเข้าไป เดี๋ยวก่อนนะด้านใน
อุ๊ยเมื่อเมื่อกี้เผลอตีคุณฟูไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับมันไม่ได้
ที่ผมผมไม่เจ็บครับปื้มไม่เจ็บเลย
นึกว่า
ปื้มจะตีแรงเท่าไหร่ก็ได้นะอันนี้ยอม
โอ้โหตีแล้วพี่ฟูพี่ตีบ้างได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เริ่มไม่วิ่งแต่คนอื่นเริ่มใส่ฟูอย่างเดียวเอาตี ทำไมเลือดพี่น้อยกว่าชาวบ้านเขาเลยวะเนี่ย
พี่กินเอาขนมปังไหมพี่ผมมีอยู่
เอามาเอามามาขนมปังขนมปังได้ข่าวว่าเพิ่มเยอะ
ได้โอ้ไออันนี้เพื่อพี่คิวเลยเนี่ยผมให้หมดเลยพี่อันนี้
ครับมา
เป็นไง
พี่ยังทำขนมปังไม่เป็นเลยอ่ะบอกตรง
เอาข้าวไงพี่ต้นข้าวแล้วพี่ก็เอาต้นข้าวไปคราฟไปเป็นแป้งดูแล้วก็เอาไปเตาเผาพี่เอาไปเตาอาหาร สบายสบายไม่มีข้าวแล้วตอนนี้
ฟูปื้มด้วยถ้าฟูทำปื้มตาย ก็ชุบเองนะ
ถ้า ถ้าผมปล่อยปื้มตายนะพี่ด่าผมว่าไอ้ไก่ได้เลยเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ปื้มอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้วค่ะ
มันมาแล้ว
นั่นไงพี่ไม่ได้กลับบ้านนะวันนี้บอกก่อน
ระวังด้วยเออสวยน้องปื้ม
เฮ้ย
สวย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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องปื้มไม่ต้องส่งสายตาขนาดนั้น <laughs> เออ
เออ เออ เออ
สวยสวยปื้มสวย สบายสบาย
อุ้ย
ไม่ไม่ ปื้มเล็งที่บริบริเวณหัว มันค่อยตีตีใช่มัน
โอเค
เออตีขึ้นนิดนึง
จะตีกระเด็นด้วยอันนี้ เออเออเออ
จะจะพยายามอยู่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องรีบ
ดีมากดีมาก
มีฟูอยู่วิ่งยืนเฉยๆก็ได้เดี๋ยวฟูเคลียร์ให้
ใช่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ปื้มจะต้องรู้จักปกป้องตัวเองสิเนี่ย
เฮ้ย
มักมักพี่บอกอันนี้อันนี้มักพี่บอก
โดนอีกแล้ว
หมายถึงน้องปื้มมามักพี่บอกอันนี้
มักที่บอก
ใช่มักพี่บอกอันนี้
คืออะไรอะคะ
ชอบพี่ไหมชอบพี่ไหมอะประมาณนี้
น้องปื้มพี่ก็ไม่อยากอะไรดีนะน้องปื้มมาเอาไอ้นี้นะพี่จะปกป้องเรามาเอาดาบ
อ่ะ
ดาบทองเลยอันนี้
เดี๋ยวก่อนพี่ยังไม่มีไม่เอามาจากไหนอะทองอะทำไมเก็บได้เหรอ้
ป้องกันตัวนะครับ เฮ ยพี่คิวพี่ใช้ขวานนั่นแหละ
โอ้โห
เรามันเก่งอยู่แล้ว
โคตรสองมาตรฐานเลยอะ
ไม่ดีเราก็ต้องปกป้องคนที่อ่อนแอที่สุดไง
จริงๆอะฟูอะต้องเอาดาบให้พี่แล้วต้องช่วยชุดก่อให้ให้ปื้ม
เออ ไม่ปลื้มปกป้องตัวเอง
เออ
เออน้องปลื้มเออ
คะ
เออ
อะไรคะ
พี่หิวข้าวอ่ะพี่ปูหิวข้าวอ่ะครับ อยากกินข้าวจังเลยอ่ะ
ตีตี ตีวัวหน่อยตีวัวกระทบคาดให้หน่อย
ได้ค่ะ
วิ่งไม่ได้ ใช้น้องใช้น้อง
เออเราต้องแบ่งหน้าที่กันไงพี่
ครับไม่ได้ว่าอะไรก็ใช้ได้ไงก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออใช่ใช่ใช่เพื่อความเร็ว
น้องอาจจะยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างไงก็บอกเลย
ให้ ใช่ให้น้องปลื้มแบบ
ตีวัวอย่างเดียว
รับผิดชอบเรื่องอาหารเนี่ยโภชนาการ
ไอพี่ว่า
มาแล้วจ้ะน้องปลื้มมาแล้วจ้ะ
อุ้ย
นี่ไง ธนู
เออ
เออ อืมโอ้โหเข้าทีละสิบสองเองปลื้มหล่อด้วยเออสวย เออสวยสวย ข้าวบาเล่
ตีเข้าไป ตีเข้าไป เออเออ
มาหาแร่แป๊บหนึ่งนะ
นี่ยัง โฟพี่ตี
ว่าไงพี่ ไม่ พี่คิว
ครับชุบพี่ด้วย
เรา เราต้องทำยังไงคะเดินไปหาเหรอ
ได้เล ย
ใช่ครับต้องไปหาพี่แล้วก็ชุบในสิบเจ็ดวินาทีเดี๋ยวพี่มาพี่จะพี่จะไปกินกาแฟ
อ้าว
พี่ฝากเขาอ่างไม่ชุบพี่ด้วยเดี๋ยวมา
เราปกติเรา
ไปขอพี่หายหมดเลย
ไม่มีตรงไม่มีตี้เลยเหรอ มีไหม
มีค่ะแต่แต่ว่าเราเป็นแบบเหมือนเป็นเศษตี้อะเราไม่ได้แบบว่าเป็นตี้ประจำ
มีไหม เฮ้ย ใคร ใครมันกล้า
กูไม่รู้จักหรอก
ทำให้น้องปื้มรู้สึกว่าเป็นเศรษฐีไหนบอกมาสิ
ไม่ ไม่ใช่คือ
พี่ปูไม่ไหวแล้วพี่คิวผมไม่ไหวแล้วอ่ะพี่
แล้วทำไงครับ
ผมจะไปต่อย
ใจเย็นๆเขาไม่รู้จักกู
<laughs> เอาเหรอ โถ่เอ้ย
เออ โอ้โหพี่น้อง ไอ้ย
เยอะ หือเฮ้ย เออจะมาทำอะไรโอ้โหมีน้องหมามาน่ารักจังอยากเลี้ยงสักตัวไหม เข้ามาเดี๋ยเข้ามาดิ ก็เข้ามาดิครับมันมีปรับมุมมองเป็นบุคคลที่สามไหมอันนี้อยากรู้จริง
ไม่มีครับ
เออผมมุมมองนี่ผมไม่ค่อยชำนาญไม่ค่อยช่ำเฮ้ย กัดใครไม่กัดมากัดน้องปลื้มอุ้ย โอ้อาหารเยอะมากขอหมดเลยได้ไหมอันนี้
ได้ค่ะได้
ไม่ได้ซะด้วยใจดีซะอีก <laughs>
เออ
ใจดีซะอีกนะเพื่อตอบแทนความใจดีของ
วัว วัวเยอะอะแต่แบบ ตีไม่ได้เลยอะ
ของปลื้ม พี่ฟูจะคราฟของที่สุดยอดให้
แล้วของพี่อะครับ
เมทัลมาของพี่เอาไว้ก่อนสิอันนี้
Nope.
<laughs> โปรเทคปลื้มเต็มที่บอกเลย น้องปลื้ม เอานี้ไปเลยจ้ะ เกาะทอง
อ๋ออันนี้กินเพิ่มแต่
ทิ้งของเหลือ มาให้พี่ฟูเลยอันนี้ พี่ฟูใช้ของเหลือจากเราได้ไม่มีปัญหา ข้างหลังข้างหลังมีรองเท้าทองอีกอันหนึ่ง
โอ้
โอ้โหช่างสวยงาม โอ้ย พี่มาหาแล้ว
อ่ะ พี่ว่าพี่ว่าได้เวลากลับบ้านแล้วอะ
เออ พี่มาหาแล้วน้องปลื้ม เราอยู่ไหนเนี่ย
ไปไหนคะนี่
กลับบ้านกลับบ้านเราดีกว่า
เออเอา โทษโทษโทษน้องปลื้มยิงธนูใส่ปลื้มนึกว่าเป็นกอบบิน โทษทีโทษทีโทษทีครับ
ไม่เป็นไร
เห็นวิ่งมาแบบดุ่มๆนึกว่ากอบ
ดูหา
โอ้จะตาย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 
บินบ้าเลย เฮ้ยมึงบังอาจทำปลื้มอย่างนั้นเหรอปลื้มหนีไป พี่เอ็น พี่จะปกป้องหนูน้องพี่เออ
โอ้โห
พี่ปกป้องอะไร พี่คิวไม่เป็นไรนะโดนตีไม่เจ็บพี่เดี๋ยวพี่ก็หายอันนี้
เจ็บเจ็บพี่ทำไมจะไม่เจ็บล่ะ
เออ เออ นี่ไงโอ้โหคือโอ้โหคือธนูแม่งแรงมาก สวยน้องปื้ม
โอ้
เออน้องปื้มทำอะไรอ่ะ
รอดวะ
น้องปื้มเอามีด
เป็นที่ไม่รอด
น้องปื้มมีดทองฟันมัน
ดีนะ
สวยเออเก็บอย่าง
โอ้ยแต่ละคนมีชุดทองกันแล้ว
โอ้พี่คิว
พี่ไม่มี พี่ตุยอีกแล้วอ่ะ
น้องปื้ม กระสุนหมดกระสุนพี่หมดแล้ว เออพี่คิวอดทนไปก่อนพี่ เฮ้ยน้องปื้มสู้มันเลยจะไม่ยอมแพ้ เออ เอาเอ็กตีหัวเออน้องปื้มเออสวยพี่คิวอดทนไปพี่ ไอ้ไอ้
สวัสดีครับโอนิจังเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมแชทไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เออไม่ได้ไปเก ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้อ้าวเป็นน้องปื้มดีกว่า
อ๋อคุณฟู เอาโอนิจังบอกว่างอนแล้วนะงอนโอนิจังแล้วนะโอนงอน
จะงอนไม่งอนพี่โอ้
ฟูแล้ว
น้องปื้ม
แชทขึ้นเนี่ยขอโทษด้วยครับ
น้องปื้มไปที่แท่นบูชา แล้วไป
แท่นบูชา
ชุบพี่คิวพี่กำลังหน่วงเวลาไว้อยู่วิ่งไป
แท่นบูชาแท่นบูชาแท่นบูชา
วิ่งไป วิ่งไปชุบพี่คิวในแมปมันขึ้นว่า
พี่ว่าอันนี้ไม่ใช่แท่นบูชานะอันนี้มันแท่นนี่นะ
รี rebirth rebirth เอาแท่นที่เป็นรูปคนอ้าแขนไม่ใช่แท่น
บอกแล้ว
ที่
ปื้มอันนี้ไม่ใช่แท่นบูชาอันนี้แท่น challenge
ไม่ มันเป็น คนละแท่นระวังด้วยคือเฮีย
เอา
ซอย
เอาฟู
ซอยแน่
แทนบอกว่าไม่เขาแล้ว
ซอยแน่ซอย
แท่นบูชาไอ้ยแท่นบูชาอะแท่นบูชาอยู่ไหนอะ
มันจะเป็นรูปคนกลางแขนเป็นรูปปั้นเราลองไปหาดู
แท่นบูชาที่เป็นรูปนะครับไม่ใช่ อันนี้เนี่ยที่ที่ที่
เออ
ที่
เออ
ที่ปื้มไปมันเป็นแท่น challenge
เออ เออ
กดปุ๊บ monster ออก
เออเฮีย เฮีย เออน้องป้าไปเฮีย
เอ้ยฟูเอาฟูเข้าไปเหรอ ต้องสู้แล้วครับไอ้ยคุณปื้มตีหน่อยกดตีกดตีกดตี
ปื้มสู้มัน ปื้
สู้
มอย่าไปยอมแพ้ อย่าแพ้
ความหวังหมู่บ้าน ความหวังหมู่บ้าน
ดีมากกระโดดตีเอออย่าไปยอมแพ้ พวกนี้มันก็เป็นพวกแค่ไพร่เออเออเอาว่ะ เออตีมัน ตีมันเออ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออ
ใกล้ใกล้ตุยแล้ว
เอาว่ะปั๊มปั๊มสู้พี่เล่นเกมอะไรเล่นเกมมาร์คครับเล่นเกมมาร์ค น้อง สวยน้องปื้ม
เฮ้ย
สวยปื้มปื้มทำได้
ความหวังหมู่บ้าน เออปื้มทำได้ปื้มทำได้
ปื้มทำได้ ดี
ตีนิดเดียวเขาเขาตีตีตีอย่าถอย
ปื้ม มีเกาะอยู่
อย่าถอย เออตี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 
เออ ปื้ม ไอ้ปื้ม
อยู่ไหน
ข้างหลังตีโอ้
สวย โอเค
ฟูก่อนไปหาฟูชุบฟูด่วนเลยไปหาฟูนี่ชุบฟู
อ่า อ่า โอ้
เฮ้ยฟูมาแล้ว
พี่มาแล้ว
ของ
ฟูฟูเมื่อกี้ตอนที่ให้ปื้มไปชุบพี่
ของของฟูของฟูปื้มของฟู โอ้โหเดี๋ยววิ่งไปชุบพี่ในคิวก่อนอันนี้ พี่ในคิวอดทนไปพี่
ครับ
โอ้ยเรามีซุปอยู่นี่นากินซุปก่อน
สวย
บอกแล้วปื้มมามีประโยชน์เห็นไหม
เออว่ะปื้มตัวตึงว่ะเฮ้ย ดีมากน้องปื้ม
โอ้ดีจังบอกอย่างตึงครับอย่างตึง
ว้าว มาแล้วจูบอสยังไม่พร้อมไอ้เหี้ย โอ้โห
พี่พี่ได้ยินเสียงเดินแล้วเนี่ย
เออ โอ้ยโอ้โหเจ็บ เออ
หมอ
ผมอยู่ผมสู้กับบอสอยู่ว้าย มาดิ
ไหนบอสใครวิ่งเล่นเนี่ย
เออ ผมสู้กับบอสอยู่ซอยแน่ซอยแน่ซอย มาซอยแน่ มาซอยฟูแน่ครับ โอ้โหกระสุนผมหมดเยี่ยพี่
เออ
กระสุนผมหมดแล้ว
อยู่ไหนวะเนี่ย
Help me
ตอนนี้ถ้าเราวิ่งไปข้างหน้าเนี่ยต้องวิ่งกลับข้างหลังทางนี้อย่างนี้
Help me
เอ่อปื้มปื้มตามพี่คิวมาตามพี่ตามพี่มาปื้มปื้มปื้มไปแล้วปื้ม
เออ เออซอยแน่ ปิ๊บปิ๊บ
เดี๋ยวก่อนนะพี่ต้องช่วยปื้มก่อน
ชิบหายละ เฮ้ย
เอ้ยเอาเกาะเอาเกาะหนูไป
โอ้
โอ้
ใส่ก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพี่รอชุบรอชุบต้องต้องมันต้องมีเวลา
เออ เชี่ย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 ซอยฟูซอยฟูก่อนซอยฟูก่อนได้บ่
ไปแป๊บหนึ่งได้ไหมยื้อไปยื้อไป บ่ได้บ่ได้บ่ได้ห้าวิสี่วิ
โอ้
เฮ้ยมันมันโอ้โห
ว้าว Holy shit อะไรวะเนี่ยโอ้ย ชิบหายแล้วอันนี้ชิบหายของจริงสู้ไงอะหมอมีทางสู้ บึ้มซอยแน่กำลังพาบอสไปหาซอยแน่ซอยแน่
มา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 พี่พร้อมพี่พร้อม
กำลังพาบอสไปหาน้องปลื้มพี่คิว
หรือเปล่า มามา
ฝั่งตรงข้ามเลยฝั่งตรงข้ามเลย
ไอ้ฟูเตรียมชุบพี่ด่วนเลย
น้องปลื้ม
คะ
ขอมีดาบไหมอันนี้
มีมีมีเอามา
พี่ขอดาบหน่อยพี่จะไปใส่เดี่ยวกับบอส
ฟูฟูพี่ประตุยแล้ววะ
ได้พี่
มันมัน
เดี๋ยวพี่เอง น้องปื้ม
เสาหนูไปเสา
ได้เลยได้เลยน้องปื้มมีเหรียญอยู่ใช่ไหม
คือพี่แบบ อันนี้เรียกเสาอันนี้เรียกเสาถูก <laughs> อันนี้เรียก
มันจะเป็นรูปปั้นคนอ้าอ้าแขนอ่ะมึงมา
รูปปั้น
เฮ้อโอ้ย ตื้อโดน โดนโอ้ยเชี่ยหมาเชี่ยนี่
เออ
หมาเชี่ยนี่
เฮ้ยมัน
ด้วยว้าย
หมา
จะตายจะตายจะตาย
ปื้มดูแลตัวเองไปก่อนปื้ม ตรงนี้ก็หนักหน่วงเหมือนกันเฮีย
อันอันนี้มา
เฮ้ยจะตายซอยแน่
ไม่มีอาหารกิน
ซอยแน่ ซอยแน่เฮีย
ขอให้อยู่ให้รอดถึงวันที่แปดก็พอ
ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้พวกสารยำ เออ เออ สมบุกสมบันจริงๆชีวิต
โอ้ยมังกร
ทำไมมัน
เออ
เก็บอะไรไม่ได้
ใช่เลยพี่
เลย
ผมจะตายแล้ว ไอ้บอสบ้าเอ้ย ไอ้หมาเวนเฮีย
โอ้ย ทางนี้ก็ใช้ย่อย
ไอ้เหี้ย
ไม่รอไม่รอ เฮ้ย อย่างน้อยเราก็อยู่ถึงวันที่แปดนะฟูวันนี้ <laughs> โอ้ย
Holy shit.